รายงานผลการจัดการศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการบริหารงานของดรชานรงค์ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน คือกลุ่มบริหารงานบุคคล โดยนายเขตรัฐม่วงสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป โดยนายภูลสุขสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ โดยนายเสถียรดามาพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน และกลุ่มบริหารงบประมาณ โดยนางสาวรุ่งการ เอ็มบัว รองผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งตลอดระยะเวลา ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยได้อบรมปลูกฝังลูกนวมินทร์ในด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างเข้มข้น โดยปรารถนาที่ต้องการให้นักเรียนมีความพร้อมทั้งด้านความรู้คู่คุณธรรม ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ครูสุเมธ สะทองแป้นได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับดี โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายวราวุฒิอินทัศน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประธานคณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้ารับมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติ ผู้ได้รับการคัดเลือกและยกย่องว่ามีความประพฤติดี จากนายชัยยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ จัดโดยพุทธสมาคมจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับพุทธสมาคมประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้ผ่านการพิจารณาผลงานการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียน ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับดีเด่น ในด้านการพัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการวางแผนจัดระบบอาคารเรียน อาคารประกอบ พร้อมทั้งสาธารณูปโภค ให้มีการใช้งานอย่างประหยัด คุ้มค่า และมีความปลอดภัย มีความสวยงาม เป็นระเบียบ โดยมีการตรวจสอบการปฏิบัติงาน พร้อมการนิเทศและรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และได้ดำเนินกิจกรรมสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษาดีเด่นติดต่อกันสามปี จากการดำเนินงานบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพนั้น ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ในระดับยอดเยี่ยม และในด้านการดำเนินงานกลุ่มบริหารวิชาการนั้น ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนเป็นอย่างดี ทำให้ได้รับรางวัลการประกวดผลงานที่การนิเทศภายในสถานศึกษาใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ในระดับดีเด่น และได้รับมอบเกียรติบัตรชมรมวัฒนธรรมไทยในสถานศึกษา ระดับยอดเยี่ยมประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ประสบความสำเร็จในด้านการแข่งขันและการประกวด เกี่ยวกับวิชาการ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน นับได้ว่านอกจากโรงเรียนจะส่งเสริมในด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมด้านกิจกรรมเสริมหลักสูตรเช่นเดียวกัน โดยได้รางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ ได้รับโล่รางวัลชมเชย ในการประกวดการแข่งขันผลงานดีเด่น โครงการพัฒนาศูนย์ยกระดับคุณภาพชุมชนและการศึกษา อี ซี ไอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในด้านประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น การแข่งขันตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันระพี จัดกิจกรรมการประกวดมารยาทไทย จัดนิทรรศการมหกรรมแบ่งปันความรู้สู่โลกวิชาการ ครั้งที่ สิบแปด จากสารศิลป์ถิ่นสร้างสรรค์ และได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ และได้รับรางวัลดังนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับรางวัลชนะเลิศการเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ วัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย การประกวดมารยาทงามสืบสานวัฒนธรรมไทย จากคณะวิทยาการจัดการ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมเสริมความรู้ให้กับนักเรียนเช่น การแสดงประภัสรนาฏกรรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ โดยมีการแข่งทักษะภาษาไทย และการประกวดธิดาเกาะแก้วพิสดาร อีกทั้งยังได้จัดกิจกรรมเทศมหาชาติ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และวันภาษาไทยแห่งชาติ โดยมีการแสดงนิทรรศการของสวรรค์เสวยรม คือการจำหน่ายอาหารคาวหวานที่ปรากฏในวรรณคดี นักเรียนร่วมกิจกรรมแห่กัณฑ์เทศน์และร่วมฟังเทศน์มหาชาติ นอกจากนี้ยังได้นำนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศรายการรอบรู้วรรณคดีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการคัดลายมือระดับชั้นม.ต้น รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นม.ต้น และรางวัลต่างๆอีกมากมาย ซึ่งกิจกรรมรอบรู้วรรณคดีระดับชั้นม.ปลาย ได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่เข้าร่วมการแข่งขันในระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดสุนทรพจน์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยพระบารมีสดุดีจักรีวงศ์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จัดกิจกรรมสัปดาห์ภาษาต่างประเทศ โดยจัดให้มีการแข่งขันทักษะภาษา เช่นการแข่งขัน storytelling การแข่งขัน crossword การประกวดร้องเพลง การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาจีน การแข่งขันตอบปัญหาภาษาจีนออนไลน์ และจัดค่ายภาษาอังกฤษและภาษาจีน ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างก็ได้รับความสนุกสนานพร้อมกับการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับภาษาอีกด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ศิลปินถิ่นสวรรค์ ลายเส้นสร้างสรรค์และศิลปะภาพพิมพ์ ให้กับครูผู้สอนรายวิชาศิลปะ เข้าร่วมโครงการอบรม ค่ายศิลปะอาร์ตแคมป์ สานสัมพันธ์ครูศิลป์ถิ่นท่าตะโก โดยมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม และได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน การวาดภาพในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ โดยได้รับรางวัลชมเชยในระดับม.ต้น ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม นอกจากนี้นักเรียนยังได้มีโอกาสแสดงออก ซึ่งความรู้ความสามารถในด้านดนตรีไทย และนาฏศิลป์ โดยการร่วมทำกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นำนักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดแข่งขันจัดทำชุดข้าวกล่องอาหารกลางวันในฝันสุดประหยัด ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันจัดสวนจิ๋ว และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการตอบคำถามเกษตรชิงรางวัล ในงาน Smart Farmer ห้างสรรพสินค้าวีสแควร์พลาซ่าจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมหุ่นยนต์บังคับมือ การแข่งขันทักษะด้านหุ่นยนต์ระดับอาเซียน ซี พี ยู First ASEAN Grand Prix Robo Competition สองพันยี่สิบสาม มหาวิทยาลัยพะเยา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำนักเรียนเข้าประกวดแข่งขันเนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้น สาขากายภาพเรื่องเปลี่ยนหญ้าพงเป็นกระดาษ ด้วยน้ำด่างขี้เถ้า มหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์มัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาชีวภาพเรื่องการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการสลายพลาสติก มหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์มัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการศึกษาประสิทธิภาพการทำงานร่วมกันของไคโตซาน จากเกล็ดปลาและน้ำหมักชีวภาพ จากหน่อกล้วยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวโพดอาหารสัตว์ มหาวิทยาลัยพะเยา รางวัลเหรียญทอง การประกวดเรียงความทางวิทยาศาสตร์มัธยมศึกษาตอนปลาย มหาวิทยาลัยพะเยา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดแข่งขันพัฒนา เอ ไอ Application on Mobile มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก รางวัล Popular Vote การประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์มัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาชีวภาพเรื่องคุณภาพน้ำบางประการ ที่มีต่อความหลากชนิดของแมลงน้ำ ในแม่น้ำปิงจังหวัดนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดภาพยนตร์สั้น ตามแนวคิดเยาวชนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จัดโดยกอรมน จังหวัดนครสวรรค์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคลิปวิดีโอสั้น โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน อีสปอร์ตรายการ อาร์ โอ วี True ห้า จี Young Master ปี สองพันยี่สิบสาม จังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมการแข่งขันเพชรราชพฤกษ์ครั้งที่ สี่ โดยมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ รายการ คือรายการ เอ แมท ซูโดกุ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ และการแข่งขันคณิตคิดเร็ว จัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ครั้งที่ แปด โครงการยกระดับความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ และได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ แปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภทการสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ และได้นำนักเรียนเข้าร่วมทดสอบคัดเลือกเข้าโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนด้านคณิตศาสตร์และการเขียนโค้ด เพื่อมุ่งสู่การเป็นนวัตกรรมด้านปัญญาประดิษฐ์ โดยนักเรียนได้เป็นตัวแทนศูนย์นครสวรรค์เข้าร่วมฝึกอบรมในค่ายนวัตกรรมด้านปัญญาประดิษฐ์ ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคลาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาบาสเกตบอลสามต่อสาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิง กีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาบาสเกตบอล อายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิง และ สิบแปด ปีชาย และดร.ชานรงค์ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับชาติ รางวัลเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงศึกษาธิการ จากทั้งหมดที่ได้กล่าวมานั้น โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ขอขอบคุณที่พ่อแม่และผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ได้มีส่วนร่วมในการติดตามดูแลนักเรียนทั้งทางด้านการเรียน และความประพฤติ ร่วมกับฝ่ายบริหารและคณะครู ในการดูแลนักเรียนทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน เพื่อให้ลูกนวมินทร์มีความสง่างามสมนามนวมินทร์ดังเช่นที่เคยเป็นมา